นี่คือข้องใจจริงๆคิ้วใช่ไหมนี่คิ้วใช่ไหม โอ้นึกว่าปิงอเมซอน แหมคนบ้าเลยมีเสน่ห์ที่หน้าผากเธอ เฮ้ยแต่ เองสวยจริงเรด คนบ้าชื่อคนพอได้ชื่อเรดอ่ะ ชื่อจริงชื่อตะขบใช่ไหม คิ้วนี่กินใจเหลือเกิน เป็นเมียพี่เหอะขอร้อง เราจะมีลูกสัก10 คนไม่เอาเอา20 คนดีกว่าเอาให้บานไปเลย นี่ดูเสน่ห์การจับปากกาดูเซ็กซี่เซ็กซี่เล็บดำด้วยเป็นไง
กวนตีนอะจริง
เอา นี่หน้ามันแดงหรือหน้ามันค้ำจนดำไปหมดแล้วน่ะ
มันดังนะ
มีเสน่ห์เนี่ยมีเสน่ห์ที่ปลายผมแตกเนี่ย นี่ผมมันไม่ขึ้นจริงๆนะเนี่ย
โอ้ไม่นาน คนถึงไม่มีให้แก้
สัญญาพี่จะมีน้องแค่คนเดียว เมียนงเมียน้อยพี่จะไม่เอาเลย นะเพราะถ้าพี่เอาน้องคงไม่มีใครกล้าเอาพี่อีกต่ออีกแล้ว เราจะรักกันไปจนวันเดือนชิมาดิโตชิมาดิกาชิมาดิโตโคดิโคดิคาคาดิกาดิคู เพลงเนี่ยพี่แต่งมาจากใจมันแปลว่าฉันจะรักเธอจนวันตาย แม้ว่าวันใดฉันก็จะรักเธอเออเหอะเออเหอะ เบสเฮ้ย มองตานะ เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในนั้นไหม เห็นใจ กันบ้างไหม ฉันนั้นคิดอะไร เห็นเธอมันนานลูกมือ
ไม่ได้
ฉันรักเธอ
เล่มใหม่
ฉันรักเธอ มึงมองกูสิเลส นะถ้าเราอยู่ด้วยกันสองคนนะพี่จะจับเลสนอนลงกับพื้นเลย จับคางแขนออก ถอนขนจักรแล้ทีละเส้น แต่ถ้าไม่ยอมนะจะเอาผ้าล็อกมือไว้เลยจับ